เรื่องของชาดกชื่อว่าสุวรรณสามมหาเมตตา ไล่เรียงพระไตรปิฎกที่เป็นอรรถกถาจารย์แหละเริ่มต้นก็เป็นพระเตมีใบเมื่อวานนี้เป็นมหาชนกวันนี้เป็นสุก็คือสุวรรณสามซึ่งมั่นใจว่าหลายคนหลายท่านเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แหละจริงๆแล้วจะสามารถเล่าให้จบภายในหนึ่งหรือสองนาทีก็ได้เป็นพราหมณ์นะตระกูลพราหมณ์ที่ลูกชายกับลูกหญิงสองตระกูลแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้แต่งงานกันเพราะว่าตกลงกันไว้ตั้งแต่หนุ่ม ทีนี้สองคนนี้ก็มาแต่งงานกัน แต่ว่าไม่ได้มีจิตที่จะเหมือนกับคู่รักสามีภรรยาอย่างคู่อื่นเพราะว่าทั้งสองก็มีความรู้สึก อยากจะประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าอัธยาศัยความคุ้นเคยจากการเป็นพรหมมาและประพฤติพรหมจรรย์มาหลายภพหลายชาติซึ่งสองท่านนี้เนี่ยต่อมาก็ได้บังเกิดเป็นพระมหากัสสปะและก็นางภัทภัททกาปิลานีก็คือเป็นคู่ชีวิตกันมา กล่าวกันว่าตั้งแต่ในชาตินี้ตั้งแต่เริ่มแต่งงานกันเนี่ยแทบจะเรียกว่าเอาดอกไม้สดๆเนี่ยวางไว้ที่เตียงแล้วก็อธิษฐานจิตเลยบอกว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งมีกามราคะเกิดขึ้นขอให้ดอกไม้นี้เหี่ยวแห้ง ปรากฏว่าดอกไม้นั้นไม่เหี่ยวแห้งเลยแต่ก็เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นอย่างนี้จนกระทั่งได้ออกบวช ออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่า ทั้งสองท่านก็เป็นดาบสเป็นฤาษีกาลเวลายาวนานผ่านไปมีวิบากกรรมเกิดขึ้นก็คือตาบอดนั่นเองเรื่องร้อนมาถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็รู้สึกว่าสองคนเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มีศีลที่บริสุทธิ์นะเลยอยากจะให้ท่านทั้งสองเนี่ยมีคนดูแล ก็เลยลงไปบอกกับ ท่านฤาษีบอกว่า ท่านเนี่ยให้มีลูกนะตอนแรกก็ไม่ยอมไม่อยากจะมีลูกเพราะว่า มาแนะนำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเราจะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อบรรลุที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ทีนี้ก็เลยท่าน พระอินทร์ก็เลยบอกว่าเอางี้นี่ ใช้มือเนี่ยแตะไปที่ท้องของภรรยาท่านแล้วเดี๋ยวบุตรก็จะมาบังเกิด แล้วก็บุตรคนนี้ก็จะได้ดูแลท่านในยามแก่เฒ่าเป็นบุตรที่ดีเนี่ยเป็นเทวดาลงมาเกิด ทีนี้พอทำอย่างนี้ปุ๊บก็เกิดคลอดบุตรขึ้นมาชื่อสุวรรณสาม ชื่อสุวรรณสามเพราะว่าผิวพรรณวรรณะผ่องใสประดุจทองคำผิวพรรณที่ดีนะเป็นผู้มีบุญมาเกิด พอมาเกิดปุ๊บเรียบร้อยก็เลี้ยงดูจนกระทั่งเติบโตในระหว่างนั้นก็คือทั้งพ่อทั้งแม่เนื่องจากเป็นฤาษีดาบส ก็จะสอนแต่เรื่องของการเจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตาอยู่เป็นนิจเพราะว่าอยู่ในป่ากันด้วยสามคนพ่อแม่ลูกเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะให้พ้นเงื้อมมือพ้นอันตรายจากการรังควานของสัตว์ป่าที่ดุร้ายทั้งหลายก็คือต้องอาศัยเมตตาอย่างเดียวเด็กสุวรรณสามคนนี้ที่เป็นดาบสด้วยเนี่ยก็เลยพอกพูนวิธีการทำเมตตาแผ่เมตตาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเรื่อยมา จนกระทั่งถึงพอโตขึ้นเรื่อยๆปุ๊บก็ทำหน้าที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณรักในพ่อแม่มาก ไม่ว่าจะพ่อแม่จะไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นห่วงนะ พ่อแม่เนี่ยอยู่ในป่าจนคุ้น สามารถเดินไปไหนไปไหนในป่าได้ มีอยู่วันหนึ่งเดินแล้วก็หลง แล้วก็กลับมาไม่ได้จนกระทั่งรอ แล้วก็อ่ะ สุดท้ายก็เลยบอกกับพ่อแม่ว่า เนี่ยนะ ต่อไปนี้ไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวเราจะดูแล ก็คือท่านก็จะคอยไปตักน้ำที่สระน้ำเพื่อมาเป็นน้ำดื่มให้ทุกวันทุกวัน และในระหว่างไปก็จะมีเขาเรียกว่าสิงสาราสัตว์รอบล้อม ด้วยความที่จิตของท่านนั้นแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ ไปมีอยู่คราวกำลังตักน้ำอยู่ แล้วก็สิงสาราสัตว์ก็แวดล้อม มองแทบจะไม่เห็นเลยว่ามีมนุษย์หรือว่า สุวรรณสามกุมารอยู่ในนั้น จากนั้นมีพระราชาคนหนึ่งยิงธนูล่าสัตว์ ปรากฏว่ายิงธนูไปเห็นกลุ่มสัตว์กลุ่มใหญ่ๆอยู่ริมน้ำก็สุ่มยิงไปกะจะโดน เนื้อ ปรากฏว่าไปถูกสุวรรณสาม เขารู้ว่าเป็นคนเข้าไปปุ๊บก็อ้าว เป็นดาบสเข้าไปถามไถ่ เพราะว่าจริงๆแล้วกษัตริย์พวกนี้ก็มีจิตใจที่ดีงามพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ เห็นแก่ความเป็นมนุษย์พอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าติดนิสัยที่ว่าอยากจะมาล่าสัตว์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เข้าไปสอบถามอะไรบอกว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเนี่ย จะทำยังไงดีก็ตกใจด้วยเสียใจเศร้าใจปนๆกัน สุวรรณสามเนี่ยพอตัวเองบาดเจ็บใกล้จะตายอยู่แล้วเนี่ยกับคำพูดทุกคำที่ออกมาก็คือด้วยความที่แบบว่าไม่ได้โกรธเขาเลย ทีนี้กษัตริย์ก็ยิ่งตกใจใหญ่บอกว่าเอ๊ะเราฆ่าเขาเนี่ยทำไมเขาไม่โกรธแทนที่ว่าเขาจะต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามว่าทำไมไม่โกรธไม่โมโหบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากเป็นยักษ์เก่านะขี้โกรธอยู่แล้วก็ก็เลยถามกลับบอกว่าเราแล้วท่านไม่โกรธไม่โมโหเราทำไมแปลกจังอารมณ์แปลกจังไม่เคยเห็นสุวรรณสามก็บอกว่าเราจะโกรธทำไมในเมื่อเราจะตายก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ต้องไปโกรธใครพอเสร็จปุ๊บแต่บอกว่าเนี่ยแต่เราเป็นห่วงนะคือเป็นห่วงพ่อแม่ที่อยู่ที่อาสมเป็นฤาษีแล้วก็แกก็ตาบอดอยากจะถ้าท่านอยากจะช่วยเรานะช่วยดูแลพ่อแม่ของเราไปจนตลอดชีวิตให้หน่อยเถอะเพราะว่าเราเป็นห่วงท่านทั้งสองจากนั้นกษัตริย์ถือน้ำไปเองเลยสองสามีภรรยาดาบสก็รู้ได้ว่าอ้าวเสียงเดินตึกตึกตึกอย่างนี้ไม่ใช่แน่ละ ไม่ใช่สุวรรณสามลูกเราหรอกเดินท่านี้เป็นคนอื่นแน่นอน ก็เลยบอกว่าเนี่ยท่านไม่ใช่สุวรรณสามเจ้าเป็นใคร เพราะว่าตาไม่เห็น พอเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าอ๋อเราเป็นกษัตริย์แล้วก็คุยไปอ้ำอึ้งไปอ้ำอึ้งมาสุวรรณสามไปไหนสุดท้ายก็เลยต้องยอมบอกว่าอ้าวเป็นตายแล้วข้าพเจ้าเผลอยิงไปไม่ได้ตั้งใจนะสององค์นั้นร้องไห้เสียอกเสียใจก็เลยบอกว่าเนี่ยพาไปให้ถึงศพหน่อยเพราะว่ามองไม่เห็นศพหรอกแต่ว่าอยากจะไปจับสัมผัสครั้งสุดท้ายด้วยความรักในลูกเนี่ยยิ่งกว่าชีวิตเสียใจมากกษัตริย์ก็พาไปถึงศพท่านก็เอามือเนี่ยจับหัวใจดูยังอุ่นๆเอ๊ะก็เลยอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตด้วยการตั้งสัจจะบารมีบอกว่า ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้ามีความตั้งจิตตั้งใจแล้วก็รักลูกชายตลอดเวลาคำว่าไม่รักเลยแล้วก็รักด้วยความสะอาดบริสุทธิ์ใจเป็นอย่างยิ่งคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ปรากฏว่าเลือดในตัวหรือว่ากายของสุวรรณสามก็เริ่มอุ่นขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีนี้ฝั่งพ่อซึ่งเป็นดาบสบางตั้งสัจจะแล้วก็อธิษฐานต่อขอให้ด้วยความที่ว่าท่านเนี่ยมีสัจจะขอให้ลูกเนี่ยฟื้นเป็นอัศจรรย์ก็อธิษฐานนะต่างคนต่างอธิษฐานแล้วก็ตั้งสัจจะ จนกระทั่งนางฟ้าเทวดาแถบนั้นเนี่ยเห็นความตั้งใจของเอ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เป็นดาบสเนี่ยรู้สึกว่าความรักของทั้งสามคนเนี่ย แหมมันน่าบูชาจริงๆเลยก็เลยตั้งสัจจะเหมือนกันแล้วก็อธิษฐานขอให้ฟื้นขอให้ฟื้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความรักความเมตตาและความใส่ใจความที่สุวรรณสามเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรักความความปรารถนาดีและก็เป็นคนที่มีความกตัญญูเพราะฉะนั้นเนี่ยนางเทพธิดาสุนทรีผู้ดูแลรักษาบริเวณเขาคันธมาศที่เป็นที่อาศัยอยู่ของทั้งสามน่ะก็บอกว่าเราทำหน้าที่รักษาอยู่ที่เขาคันธมาศมาเป็นเวลานานเรารักสุวรรณสามผู้มีจิตเมตตามีความกตัญญูยิ่งกว่าใครด้วยสัจจะวาจานี้ขอให้พิษบาดแผลนั้นจงหายไปเถิดปรากฏว่าทันใดนั้นเนี่ยสุวรรณสามก็พลิกกายฟื้นตื่นขึ้นหายจากโรคหายจากพิษธนูโดยสิ้นเชิงและยิ่งกว่านั้นดวงตาของพ่อแม่ของสุวรรณสามก็กลับแลเห็นเหมือนเดิมพระราชาที่เห็นอยู่ก็พิศวงงงงวยว่าเอ้ยทำไมอานุภาพแห่งสัจจะอานุภาพแห่งความมีเมตตาเนี่ยจึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้สุวรรณสามบอกพระราชาบอกว่าบุคคลใดเลี้ยงดูปรนนิบัติบิดามารดาด้วยความรักเอาใจใส่เทวดาและมนุษย์ย่อมช่วยคุ้มครองบุคคลนั้นนักปราชญ์ย่อมสรรเสริญแม้เมื่อตายไปแล้วบุคคลนั้นก็จะไปบังเกิดในสวรรค์เสวยบุญแห่งความกตัญญูกตเวทีของตนพระราชากบิลยักขราชได้ยินดังนั้นก็ชื่นชมโสมนัส บอกกับสุวรรณสามบอกว่าท่านทำให้จิตใจและดวงตาของข้าพเจ้าสว่างไสว ข้าพเจ้ามองเห็นธรรมตอนนี้ไปข้าพเจ้าจะรักษาศีลบำเพ็ญกุศลกิจไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ต่อไปเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของการบำเพ็ญเมตตาบารมี ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่ารักนะฮะสามคนพ่อแม่ลูกมีเหมือนกันนะพระเถรานุเถระในอดีตอย่างหลวงปู่มั่นพุทธิรัตโตเนี่ยท่านก็ให้โอวาทเอาไว้ก็ เห็นมีเขียนเป็นการ์ดความคิดเอาไว้ใน ในโลกโซเชียลบอกว่า ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทานศีลเมตตาและกตัญญูเพราะฉะนั้น เรื่องราวของสุวรรณสามวันนี้ก็คงจะนำแสดงถึงเรื่องของความกตัญญูความมีเมตตา ความรัก ของพ่อแม่ลูกที่มีต่อกันอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นความรักแบบไม่ได้มีความรักแบบสามีภรรยาทั่วไปนะแต่เป็นความรักที่อยู่กันแบบเพื่อน แล้วก็เป็นความรักที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกที่มีความบริสุทธิ์สะอาด ที่สุดเลยนะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อหาที่ เราก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกมันก็มีจริงๆมันก็มีอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันจะทำให้เชื่อมประสานในครอบครัวของเราก็เช่นเดียวกันเราอยู่กันพ่อแม่ลูก แล้วก็ยังมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายญาติสนิทมิตรสหายพี่ปาน้าอาครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยทุกคนต้องตั้งจิต ที่มีเมตตามีความกตัญญูมีความเผื่อแผ่มีความแบ่งปันแล้วก็กรุณามีความสงสารซึ่งกันและกันว่าเราต่างคนต่างทุกข์เพราะฉะนั้นการตั้งจิตอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังท้องมีน้องเนี่ย รักษาใจเอาไว้เลยว่าลูกในท้องขอให้มีเมตตาขอให้มีความกตัญญูเรานึก ภาพสำเร็จเนี่ยนึกสัจจะของเราแล้วก็สร้างภาพสำเร็จให้ลูกของเราในท้องอย่างนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นทำไว้ก่อนบางคนอาจจะบอกว่าแหมหงุดหงิดทุกครั้งเลยเวลาลูกทำอะไรผิดนิดๆหน่อยๆผิดอย่างเช่นลูกแค่ลืมของ นะฮะเช่นมาโรงเรียนแล้วลืมเอากล่อง ยางลบหรือว่ากล่องดินสอมาด้วย แล้วพอเดินไปกลางทางปรากฏว่าลืมเขานึกกลับมาได้ก็เดินกลับมาเอากลับมาถึงบ้านปุ๊บ แม่ถามว่ามาทำไมกลับมาทำไม ลูกบอกว่าลืมกระเป๋า คุณแม่ด่าละคือยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสื่อสารอะไรต้องระมัดระวังมากๆทำทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เด็กอยู่ในท้องแหละเด็กเขาก็รู้ รู้โดยสัญชาตญาณมันก็ค่อยๆสั่งสมสะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกวันทุกวันเนี่ยเขาเจอแต่เรื่องร้ายๆตบตีด่าว่า โกรธทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะซ้ำเข้าไปในใจเด็กจนกลายกระทั่งเป็นนิสัยเป็นกลายเป็นนิสัยที่ไม่ดี อย่างที่เราพูดกันถึงวันก่อนว่าแค่นิสัยโมโหหิวไม่รู้จักประมาณอย่างเงี้ยอาหารมาไม่ทันใจเนี่ย แค่ความโมโหหิวและความอยากได้อาหารเร็วๆแค่นี้สั่งสมไปทุกมื้อทุกคาบทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นสามเวลาเท่านั้นเองต่อวันโมโหหิวตลอดกับข้าวมาไม่ทันใจกลายสะสมเป็นนิสัยขี้โมโหขี้โกรธขี้หงุดหงิดเวลาจะไปมีครอบครัวเวลาไปทำธุรกิจการงานติดต่อ เวลาพูดเวลาสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พกพาเอาความหงุดหงิด ความร้อนใจมาด้วยอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกนิสัยของเรายังไงมันก็เกิดขึ้น เป็นบุญเป็นบารมีติดตัวแบบนั้นนั่นแหละอย่างที่สุวรรณสามปฏิบัติพ่อแม่ก็มีเมตตาสอนลูกให้มีเมตตาอยู่ในป่าระมัดระวังตัวเองแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำไม่ว่าอะไรเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยจิตมันจะ สำนึกได้มันจะมีสติพอมันสำนึกได้มันมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เนี่ยก็จะระมัดระวังสิ่งที่จะกระทำออกไปไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะพูดเพราะฉะนั้นบารมีที่เราสร้างก็คือนิสัยที่มันค่อยๆก่อตัวทุกวันทุกวันในทุกๆกิจกรรมทุกเมื่อเชื่อวัน ก็สำหรับวันนี้วันพระขอให้ทุกท่านมีเมตตาต่อกันแบ่งปันความดีแบ่งปันความเมตตาปรารถนาดีแล้วก็นึกถึงพระภายในให้ใจของเราใสและก็มีความสุขไปตลอดทั้งวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะ